เฮ้ย สวัสดีคริสต์มาส Sunday นะครับ <laughs> วันนี้ผมมาพลางตัวเป็นต้นคริสต์มาส หวังว่าจะไม่มีใครเห็น ดูชุดผมสิ ประดิษฐ์เองเลยนะ นี่ผมเอาไลฟอร์ด เฮ้ หลอดไฟมาติดที่ปากแบบนี้ครับ <laughs> ถ้าปากจูเอาไว้ น่าจะได้เรียวๆอะนะ <laughs> เอ๊ะ ข้างหลังผมคือแตงกวาครับ แตงกวาเน่า นี่ ใครอยากจะลองก็ได้นะครับ อืม นี่ครับวิธีทำให้เนียนๆคือเราก็มายืนตรงที่ต้นคริสต์มาสแบบนี้ครับ ฮะทำตัวนิ่งๆเอาไว้ แม้สายลมจะพาดผ่าน คุณก็ต้องห้ามขยับแม้แต่นิดเดียว นี่ครับ มีคนมาแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่บอทนะครับ ถ้าฟาร์มแบบนี้ผมว่าไม่ใช่บอท <laughs> แต่ว่าทำไมใส่ skin noob ล่ะ เอ๊ะ หรือว่าบอท ผมว่าไม่น่าใช่นะ ใช่ไหมน้องแตงกวา
ไม่ใช่ครับ
โอเคครับ รอดูต่อ เฮ้ย เขาบวกกันแล้วล่ะ เออผมปาระ <laughs> อุ้ยโดนยิงที่จักรแล้ ผมปาระเบิดไปนะครับ นี่นะ เฮ้ย การเป็นมือที่สามเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใน Fortnite ก็ยิงไปหนึ่งดอกเฉียวหู เฉียวไม่โดน โดนบิดบิวปิดหน้าครับ ทำไงดีใช้ค้อนแก้เกมไปเลย อยู่ไหนนะเออดูเหมือนว่านายจะ เลือดน้อยแล้วนะ โอ้ยเฮ้ย โดนหัวผมอะ ขึ้นไปแบบนี้แล้วยังไงต่อ smash shot พังตัวต่อครับ